เอาไปแก้มเรา
คุณยายหันหน้ามาทางนี้ค่ะ
ขอเพลงด้วย
กำลังเปิดค่ะกำลังเปิด
เปิดเพลงมุนมันก็ดี
มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้ คุณยายมายืนตรงนี้
อันย้อนยุคของผู้เก่า
โอเคค่ะโอเค
ลองมึง
คุณยายยืนตรงนี้เรียงกันเลยค่ะ อันนี้ถ่ายทำวิดีโออยู่ด้วยนี่ถ่ายทำวิดีโออยู่ด้วย
ถ่ายเลย
ขออนุญาตนะคะ อนุญาตนะคะ อันนี้แพร่ภาพทั่วประเทศนะคะ
ว้าย เอาแล้ว
เอาเลยเอาเลย
เปิดเพลงมันก็ดีเนี่ย
อ่ะกำลัง
ฮะ
เอาสายยูคนสายยู
เปิดมึงดู
เดี๋ยวเปิด
อันฮัดเด้าให้ก็ว่ากูเด้าว่าเป็น อันฮัดได้ยังสิบอกว่าเป็นสั้น
เอาเต้นในดอกซ้อมกันซ้อมกันอ่ะลมพัดตึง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 คำพู
คนได้บ่
บ่ได้ไล่เฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิป
คนไหนแหม่
ทำคลิป
คนแหม่ เอาไปย้อนยุค
ถ้าที่สิย่ายลงมาพี่จะโดนแล้วกะบ่
จะเป็นย้อนยุคย้อนย้ายก็เป็น
ยายมายายมายาย
เอายายมาให้มันแล้วเร็วๆเอาไปกินก่อนไปดื่มกันคุณแม่
ทำหน่อย ไม่มีใครทำได้ ไป ตัดไป
เอาสายไปเฉยๆแล้วที่เปิดที่นี่ล่ะ
เดี๋ยวบอกค่ะ เอา ไปมา สองสาม
อารมณ์เสีย ผู้เฒ่าอารมณ์เสียเลยเนาะแม่เนาะ เอาดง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 
ย้อนยุคแม่ของผู้เก่าแม่แต่ว่าเด็กๆเขาจะของเด็กน้อย
โอ้ไม่อยากมีซีรีส์ปันทุกี้เงินเฮง ใหญ่แท้
โอ้ยนั่นนั่นนั่นเป็นแม่เดี๋ยวสั่งให้
เฮ้ย
ผู้เฒ่าแดงเลย
อย่าอย่าอย่า เรียบ ยายมาเนี่ย ยายปีกมาเร็วเร็ว ภาคอีสานนะคะ อารมณ์เสีย อารมณ์เสียป่ะยาย อารมณ์เสีย
อารมณ์เสีย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เนี่ยสวัสดี FC นะคะ
สวัสดีครับ
ยกมือ
อะไรนะฮะ ภาษาอังกฤษผมเอ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เออ เออ ไปอันนี้ สวัสดีเฮียเล้งค่ะ
พาสเวิร์ดนี้ให้ไปเรียบร้อยแล้วไงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ได้เรียนหนังสือจักคน
เอาดูหน้าวันนี้แล้วก็ดูหน้าพรุ่งนี้นะคะโซเฟียลาจะแต่งหน้าให้ใช่ไหมคะ
โอเคแม่
จะแปลงโฉมให้นะคะ
อีดาวเรือง อารมณ์